มากินกับลูกเขยอีกละพี่น้องมาเด้อมากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อื
อ ม
เอาข้าวไหม
เบื่อ
เดี๋ยวลองชิมก่อน อุ้ยแบบแจ่วมะขามนะทุกคนแบบหนุ่ยทำอร่อยมาก
แซ่บ แซ่บมากพี่น้อง เจ้าบักขาม
อือหือ
หวานบ่ ไม่กัดจังซี่ อู้ยลมแห้งคัก
ครับ คุณอยากได้วิธีทำนะครับ อยู่ที่ครัวคุณหนุ่ยนะพี่น้อง ทำไมอ้วน
วันนี้จะทำไส้อ่อนทอดกระเทียมค่ะ กินกับน้ำจิ้มมะขาม
อ่านี่ขั้นตอนแรกก็เอาไส้
มาต้มนะคะ
มาต้มก่อนต้มเราล้างแล้วนะครับไส้
ใช่ นี่นะคะแบบนี้
ว้าวว้าว
ต้มให้มันแบบสุก แล้วเราค่อยเอาไปทอด
นี่ทุกคนต้มเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่
จะได้แบบนี้นะคะ
ดึงๆเลยนะ
อันนี้เราจะผสมแป้งนะคะ เพราะเราจะเอามาคลุกแป้งคลุกไส้นะคะทุกคนอาใส่รสดีลงไปนิดนึง
เอารสดีเพื่ออะไรครับ
ความนัวค่ะ
ความนัวความมัน
เอาน้ำลงไปใส่นิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ให้มันแบบ
เคลือบ
เคลือบอืม
เคลือบไส้
ใช่คนค่ะ ใช้มือเลยนะคะ
เราทำกินเองนะ
ใช่ทำกินเอง
อ่าถ้าคนอื่นต้องใส่ถุงมือ ใช่ครับอันนี้คือทำกินเองง่ายๆเลยไม่ต้องซื้อยังมากไม่พี่น้องสูตรไฟสูตรมัน
นี่นะคะ
อืมคลุกนะครับคลุกเข้าไปเลย อ่าคลุกนะครับ คลุก อ่าตรงนี้ เสร็จแล้วก็รอทอดนะครับผมนี่
ตำหยาบๆนะคะเบียร์ไม่เอาเปลือกออกนะคะทุกคนเพราะเบียร์จะเอาเปลือกกระเทียมแบบทอดด้วย
เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่จะนำไปทอดเพิ่มความหอมนะครับกลิ่นหอมของกระเทียมก็จะซึมเข้าไปในไส้หมูนะครับ ทำให้เราได้อรรถรสในการกินอีกทีนึงนะครับผม
ใส่กรอบๆจ้าพี่น้องทอดทอดเลย
ไส้ทอดกรอบๆครับพี่น้องครับโอ้ยมึงเนี่ย น้องเบียร์เป็นคนทอดด้วยครับพี่น้อง สวยๆเลยปื๊ดครับ แจ่วมะขามนะครับ นี่แจ่วมะขามพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับมากินไส้หมูทอดกรอบครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่คักๆเลยน้องเบียร์ทอดนี่ มาเด้อคนเอ้ย
มา มามา
กับแจ่วมะขามพี่น้องตุยเลย
ครับยาย
ครับแม่เด้อ
มากินกับลูกเขยอีกละพี่น้องมาเด้อมากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อื
อ ม
เอาข้าวไหม
ผู้เฮ็ดอยากว่าสั่นบ่ได้กิน
อืม เดี๋ยวฟัน
น้องเบียร์อยากกินว่าสั่น บ่อยาก
ขอกินด้วยไหนลองชิมหน่อย อุ้ยแบบแจ่วมะขามนะทุกคนแบบหนุ่ยทำอร่อยมาก
แซ่บแซ่บคักพี่น้อง เจ้าบักขาม
อือหือ
หวานบ่ ไปกัดจังซี่
ทำไม่ได้
อู้ยลมแห้งคัก บ้านพี่น้องลมแห้งบ่น้อ
ครับ คุณอยากได้มีวิธีทำนะครับอยู่ที่ครัวคุณหนุ่ยนะพี่น้อง
อืม อืมอร่อยมากอื้อหืออยากกินอืม แซ่บปะแม่ แซ่บแล้วเนาะลูกสาวเห็นให้กิน
อืม
รู้ไหมทำไมพวกชิ้นอย่างเงี้ยมันกรอบ ก็เพราะว่าหั่นทอดหนุ่ยน่ะไม่อยากให้หั่นทอดไง
มันเลยสวยอ่ะมันสวย
มันสวยแต่มันไม่อร่อยไงมันมันเหนียว
เอาจากของเห็ดเนาะ
อืม
โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ก็
อืมรู้ละ ทำไมจะกินไม่ได้ มันไม่ใช่แป้ง ยู เอฟ เอ็ม
อ่า
แข็ง
ไม่กรอบ
แป้งมันแข็ง ถ้า ยู เอฟ เอ็ม มันมันจะไม่แข็งกันเลย
ตามเนี่ยเคยใส่คือบ่ใส่
แข็งเหมือนไม่แข็งงั้นมันก็กรอบ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้าพี่น้อง
ร้านปะเถาว่าพวกเรากินป่ะกินไม่ได้หรอกยังไม่ได้หรอก
<laughs>
แข็งแม่ดีก็มูพี่น้อง
เขาดอง เขาดอง
แข็งมันดีก็มู
เขาดองเออเขาดองอันอันอันแม่งแม่งกระพุนนะแม่ว่า เขาดองแม่งกระสุนเราของขวัญหัวว่ะ ดองแม่งกระสุนว่ะ ร้านเตาหัวขวัญ
กระเทียมอ่ะอร่อย
แต่ดองมันมันมันอร่อยหรอ
อืม
อ๋อมันเข้าเนื้อ น้ำเขียวเลย น้องเบียร์ก็แซ่บแต่ว่า
อืม
เพิ่นอยากไปเลยบ่ได้กินจ่อย เพิ่นไปถอนฟันมา
โอ้ เพราะหยังเทาแล้วเขาไม่ดีแท้เทาบ่ทอแม่ แต่ว่าแขวดีได้ค่ะ
อืม
อืม
แม่แขวดี
เมื่อแล้วเขาดีครับ
แล้วขออันนี้ อืมทุกคนเอาออกเนาะ อันนี้กิโลหนึ่งนะคะก็ กับแก้มปีใหม่
ขอเป็นตุ่มนะ
หืม
ต้มใส่ ย่างใส่เอา
เท่าแล้ว
ทอดกรอบๆเอาทอดได้กรอบ
อืมลองกิน กินไปเบิดไม่ได้ผม รุ่นแม่เนี่ย ผมถามแม่ ผู้ใด ผู้ใดสิ่งคือเรา เราหากินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยหรอ ปลาแซลมอน อันไหนผู้เฒ่าใช่ไหมรุ่นเดียวกันกินได้ ไม่เคยกินไม่รู้ไหนกินบัดไม่เอา แบรนด์ว่า มันมีเงินซื้อกันทันทีเนี่ยมีโอกาสได้กินกับลูกกับเต้าก็กินนะพี่น้อง
แต่ก่อนบ่ได้กินหรอก
อืม
แต่ก่อนบ่ได้กินนะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาว่าหมอให้กินปลาแม่หมอให้กินปลาปลาดุกปลาเดือกอันอันเลี้ยงไว้หันแม่ไปเฮ็ดไปตึกมากินคู่มื้อแล้วแม่ อุ้ยบ่แล้วปลากับปลาแซลมอนพู้นแหล้วแม่
อืม
ได้วะ
อืม
อู้ยแม่คือสิโพดสิว่า
อืม
เออก็ยังมันแซ่บนะพี่น้อง ห้ามกินได้ก็ต้องให้กินเนาะ คันเมื่ออุบลยามได้จะกินหรอกน้องเบียร์ไปฮับกับพาไปกิน
ขนมขนม นิดหน่อยกินก็กินในบ้านไม่ได้ผม
มา
บ่ให้กินก็เครียด ต้องได้กิน อันไหนกูกินแปลกๆกูกินนี่กูต้องได้กินน้ำนะ ไม่เคยกินกันต้องลอง
พี่น้องเอ้ย
ไม่รู้ ทุกคนมา
ว่า กินไปแล้วพี่น้องไอ้มัน ตายก็บ่เป็นหยังดอกบ่เสียดายดอก มันความสุขอ่ะ
เดี๋ยวกินเมื่อแล้วแม่เนาะ
อืม
สมัยก่อนก็แม่เนาะ จะกินหมูกระทะแต่ละทีนี่ต้องรอแบบ ปีใหม่วันเกิด วันสำคัญ
อืม เจ็บเหงือก
ฮะ
อืม
แม่นบ่ บ่ได้แบบว่า เรื่องเหนียว กับก็อยากเขากินกับ คืออยากกินยำได้ก็ไปตักเอาเนาะ หมูกระทะ
มัน
อืม
กิโลละร้อยนึง กิโลละร้อยห้าสิบนึง
ทอดอีกเลยทอดออกก็สิได้อยู่
ใช่จริงๆมันต้องหั่นหนุ่ยอะไม่ให้เบียร์หั่นไง
พี่น้องพี่น้องได้กินอยู่บ่
ต้องมาทอดต้องแบบ
ฮะป๊าป๊านั่นแหละอย่ามาพูด
อืม
ไม่
อืม ขอบอกว่า
แต่มันเคี้ยวได้ไง
อืม
มันไม่กรอบแต่มันเคี้ยวได้
อืม
มันไม่หยาบเลย
แม่คอยบอกว่าบ่หยาบ
อืม
เข้าใจอยู่บ่
มันจิบเข่า
คอยเฮ็ดเด้
ไม่หยาบ
อายุทำอีกเขาไว้หมดละ
อืม อืมครับครับ
ได้ยิ้มเลยไป
อิ่มนะ จุ่มอยู่
เจ็บ ฟันกันยังเอาเอาเอา
เจ็บยังกินนะ
อืม
แซ่บ
เพิ่นอยากเพิ่นไปซื้อมาเฮ็ด บ่กินจ่อย แม่กินแทนมันว่ะ
อืม
อืม เขาคิดแบบกินมาเป็นจะแซ่บ
เขาละเขาหายคอยได้บัดเนี่ย
เป็นหยัง
ว่าเจ็บแขวกินบ่ค่อยแซ่บ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอา ใส่ทอดแล้วพี่น้องเนาะวิธีทำกับอยู่ครัวคุณหนุ่ยนะพี่น้องเนาะมาฝากพี่ฝากน้องกินย่ำหนาวกินย่างก็กินพี่น้องกินได้ซ้ำกินอะไรพี่น้องครับมันหนาหนาวเขาจะว่ากินหนาหนาวกินย่างกับว่าแซ่บแม่นนี่บ่พี่น้อง เขาจะว่า
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าคันกินแซ่บ
มันหนาวที่กินนอกบ้านมันหนาว
แซ่บคือเก่าคันกินแซ่บ
เอาสำหรับอ่าผู้อยู่ไกลทั้งไกลนะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องแล้วก็ผู้อ่าเป็นกำลังใจขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้นะพี่น้องเนาะ ขอให้สู้
เอออีหลีล่ะเป็นตาลิโตนเนาะพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม
สู้ผ่านพ้นขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยดีนะครับพี่น้องครับเอา
ไฟไฟไฟมองบ่เห็นอืมถ้าไฟธรรมชาติ
ไปธรรมชาติบ้านเราอ่ะเคยน้ำท่วมมาแล้ว
ไม่ ใครห้ามไม่ได้ไง
เราเข้าใจ
บ้านยายอะ <coughs> ปีหกสอง <coughs> พี่น้องเอ้ยท่วมบ่มีหม่องอยู่คือกันพี่น้อง
ผู้ใดก็ห้ามบ่ได้ครับมันสิเกิดพี่น้อง
ทรมานสิเด้ ผู้ใดถึงเนี่ยจังสิฮู้ลำบากหลาย
เพิ่นได้ลั่นแล้วว่าต้องเกิดหม่องใด
น้ำท่วม อืม
ก็ต้องเกิดได้พี่น้องครับบ่มีไผห้ามได้เอา สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็ผู้อยู่เกาะไกลทั้งไกลก็
<coughs> ส่งกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นจิตอาสาผู้ไปซอยนะพี่น้องเนาะ
แม่นเออ
ฮีโร่ของประเทศไทยเรานะพี่น้องเนาะ
ปลอดภัยเด้อสุขุสุคนไปส่งไปอัน
สุดยอดจริงๆ
ซอยเขาเจ้าก็ได้
สุดยอดครับสุดยอดอีหลีกราบน้ำใจงามเลยสุดยอดผู้ผู้อยู่ไกลบ่ได้ไปก็ส่งกำลังใจให้กันก็
เนาะ
ดีนะพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ ผมกับแม่ยายขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ